สวัสดีครับผมคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม story ระหว่างเสียไม่ได้กับ Diamond Head เนาะก็เป็น อี พี ที่ สอง ต่อเนื่องจาก อี พี ที่ หนึ่ง เมื่อวานนี้นะผมที่ผมลงคลิปไปเนาะก็อัปเดตสกอร์ล่าสุดณตอนนี้นะผมเป็นฝั่ง SMD นะที่ทำสกอร์นำ Diamond Head อยู่ สิบแปด ต่อ สิบ นะผมซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ Diamond Head โดนนี่ก็คือน่าจะวันที่สองป่ะวันที่ สอง นะเพื่อนๆใครติดตามดูเนี่ยจะรู้เลยว่า Diamond Head เกมเกมเยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้นะผมซึ่ง SMD ก็ไปดักรอบบริเวณคุกเลยนะผมไม่ให้ Diamond Head เนี่ยสามารถที่จะ save ทีมได้ทันแล้วก็รอดักตรงนั้นอุ้มส่วน Diamond Head นะผมทำให้ Diamond Head เนี่ยเสียรูปเกมเป็นอย่างมากเลยนะผมซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มดึกละหน่วยงานอะไรก็บางลงนะผมทำให้ SMD สามารถที่จะทำสกอร์นำ Diamond Head ส่วนวันที่สามนะผมวันที่สามที่ผมดูเมื่อวานคือโคตรเดือดโคตรมันผัดกันชนะผัดกันแพ้ได้แบบโอ้โหผมมองว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันมากถ้าใครชมนะทาง เอฟ ซี ฝั่ง Diamond Head หรือว่าฝั่ง SMD เนี่ยคือโหลุ้นลุ้นทุก fight เลยนะผมซึ่ง fight แรกเปิดมาเนี่ยเป็นฝั่งของ SMD ที่สามารถเอาชนะ fight ไปได้นะผมแล้วก็จะมี fight บริเวณสนามบินซึ่ง Diamond Head เนี่ยบุกมาหาแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะ fight นี้ไปคือผัดสลับกันแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไปดักรอตรงคุกซึ่ง Diamond Head พยายามใช้แผนที่ SMD ใช้วันที่สองนะผมซึ่งแผนนี้ทำให้รูปเกมของ Diamond Head เสียมากแล้วก็ Diamond Head ใช้แผนนี้แล้วก็ทำได้ดีแล้วก็สามารถที่จะอุ้มไล่คะแนนขึ้นมาเป็น สิบต่อแปด เมื่อวานเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมดีกว่าสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อวานนี้ครับผมไปชมคลิปพร้อมกันไป
ตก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 ไอบอลตกไอบอลตก
สายสายสาย ซ้าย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 ยิงกดไปฟีดไปฟีดไป
ไปยิงกลางไฟพี่ต๊อดไปยิงกลางไฟ
มาซ้ายหน่อยมาซ้ายหน่อย
ไปยิงกลางไฟไปยิงกลางไฟพี่
ยิงกลางไฟเลยสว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 ยเอาเพื่อนมาชุบใจเย็นเอาใจ
เพื่อนเล่นทางซ้ายเพื่อนอยู่ซ้ายเยอะเล่นอยู่ซ้ายเยอะ
มือมือระวังนะฟ้าหาพี่
ตั้งสติไว้เพื่อนเล่นทางฟ้าใจเย็นเพื่อนเล่นทางฟ้าตั้งสติไว้เพื่อนเล่นทางฟ้า
มาซ้ายมาซ้ายหน่อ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 ยมาซ้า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 ย
ปะลวงปะลวง
พี่หมึก
ลงไปลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปเล่นไหวไหวไหวลงไปเล่นลงไปเล่นลงไปลงไป
โอเคโอเคโอเค
ไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้ายพี่ไปเล่นซ้าย
เอ็นบีดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันมาดัน
มึงไหวไหวดันอีกดันมาเฮ้ยชุบตีนหน่อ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 ยนี่นี่ตีนตีนอยู่กูนะนะชุบตีนหน่อยนะนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
ชุบเลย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 เฮ้ยมึงคุยกันเยอะมึงไม่ตายกันเลยเนี่ยคุยกันเยอะคุยกันเยอะ
ขึ้นมามันขึ้นมา
คุยกูหมด
มันขึ้นมาสวยมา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 
ปืนกูยิงไม่ออก
มาขยับขึ้นมาอีกมันขยับขึ้นมาอีกมันขยับขึ้นมามันขยับขึ้นมามันดันขึ้นมา
ฟังไอ้ขอฟังไอ้ขอดันขึ้นไป
ฟังกูนะเว้ยเพื่อนอุ้มศพมัน
ไอ้มึง
ศพมันได้อุ้มศพมันได้
โอเคโอเคโอเคเพื่อน
รถมันดิรถมันดิรถมันดิมึงไล่รถมันดิ
ต่อไปเหี้ย
รถมันดิไอ้เด็กปืนอ่ะ
โอเคโอเคเห็นแล้วเพื่อนไหวแล้ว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 มึงฟังกูถือศพมันไปด้วยทีนี้ถือศพไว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 ้แต่ไม่ต้องกักถือศพไว้เล่นไปเลย
มึงถือศพมันไว้มึงถือศพมันไว้ถือศพมันไว้ถือศพมันไว้ฟังกู
มันขึ้นมามันขึ้นมาข้างหน้าขึ้นมาข้างหน้ามึงขึ้นมาดิ
ไปข้างหน้าไปไหนเหี้ยดันขึ้นไปข้างหน้าดันขึ้นไป
เห็นปืนไหมเห็นปืนปะปืนปืนปืนในโคมดะโคมดะโคมดะ
ปอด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 อุ้มไหวอุ้มไหวอุ้มไหวฟังอุ้มไหวอย่าให้มัน
ขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาอย่าล้มมันถอยมาเพื่อฟังเราเยอะไปถอยมาถอยมา
ก้อนหิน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 ซ้าย
ต้องหินต้องหินต้องหินไอ้บ้ามึงพาไปขึ้นมาหน่อย
ถอยถอยถอยพี่
ถอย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 อุ้มศพ
ให้พี่ซุดศพมันให้พี่ซุด
พี่ขอฟอร์ดหน่อยขอเน้นฟอร์ดหน่อยปืน
ไอ้ไอ้ฟอร์เดอร์ฟอร์เดอร์มาดิฟอร์เดอร์มาดิฟอร์เดอร์มาดิ
ไอ้มึงมันบนรถไอ้มึงมัน
หลังไหลหลังไหล
ใจเย็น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 
ศพเรือศพเรือ
สวยสวยสวย
ไอ้ศพอีกศพนึงศพนึงว่างอยู่ศพนึงว่าง
เพื่อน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 หุบปากเพื่อนเพื่อนหุบปากหุบปากถือศพแล้วไปอุ้มไป
ปอแตกปอแตกปอแตกพี่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูเองกูเอง
ต้องตามไปสุด
รู้เรื่อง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 ไอ้ว่าวมาดิว่าวมาดิเล่นไปทางเดียวกันฟังฟังฟังเสียงซีนเล่นไปทางเดียวกัน
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
สำคัญนะฟังฟังเสียงเพื่อนตามเพื่อนฟังเสียงเพื่อน
ฟิวลงไปเลยกับเพื่อนฟิวลงไปเลยฟิวลงไปเลย
ไปลงมา
ฟิวลงไปเลย
ไอ้เพื่อนบุกมาทำได้เพื่อน
ไป ปืนเปิดไฟกลางปืนเปิดไฟกลาง
ซ้าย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 
เอาเลยเอาเลยดันไปเลยดันไปเลยสวย สวยชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเลยกดชุบเลย
เดี๋ยวกูยิงปืนให้
ไปเล่นไปเล่นไป
มันคืนแล้วมันคืนแล้ว
คืนแล้วมันคืนแล้วเนี่ยคืนแล้วไปได้ทางซ้ายไปได้ทางซ้าย
ตาล่ะมึงมึงเอาเพื่อนมารีด้วย
ตกเพื่อนฟอร์มันตกเพื่อนฟอร์มันตก
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นใกล้กันเล่นด้วย
ตกเลยด้านหลังไฟ
ไหวไหวไหว
เดินมาเดินมา
ชุบชุบมาชุบมาชุบเลยชุบมาชุบเลยชุบเลยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
มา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 
พี่ไปเล่นมา
มันหมดแล้วมันหมด
สวยสวยสวยจัดสวยจัดชุบมาชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้ายดันขึ้นมา
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมา
เอ็ดดี
มึงถ่ายเข้าไปอีกดันไปเข้าไปอีก
เอ็ดดีมันขึ้นไหนเอ็ดดีมันขึ้นไหนเอ็ดดีมันขึ้นไหนเอ็ดดี
มันจะขึ้นมามึงคืนมันจะขึ้นมามึงคืน
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย กลืนแล้วเนี่ยกลืนแล้วชุบเพื่อน
กลับมาซ้าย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 
เฮ้ยมึงฟังกูไปได้ทางซ้ายไปได้ทางซ้ายฟังกูไปได้ทางซ้าย
ไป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 เฮียอะไรมึงไปไหนส่งมึงไปไหนเฮียอะไร
มันหมดแล้วมันจะหมดแล้วไปเล่นซ้ายซีนไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย
ไปมึงออกมาเราออกมา
ไอสัตว์อีกเยอะพวกมึงไอ้เหี้ยเยอะไอ้ควายเบาหวันอยู่เลยควาย
เฮ้ยเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไปรวมกับเพื่อน
เฮ้ยพี่
มึงฟังกูมึงอุ้มศพมันกลับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าวช่วยพูดดิว่าวอุ้มศพมันกลับมาอุ้มศพมันกลับมาพูดเพื่อนพูดกับเพื่อน
เดียวกันซ้าย
เอ็ดดีมันกลับ
มึงใจเย็นค่อยๆเล่นนะเอ็มดีค่อยๆ
เอ็ดดีมันกลับมากลับกลับมาข้างหน้ามาข้างหน้าเอ็ดดีมาข้างหน้า
มึงกลับมาเล่นข้างหน้ามันยังไม่กลืนนะเพื่อน
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
กลับมาหน้ากลับมาหน้าหน่อยแถวมึงว่ะ
เฮ้ยกลับมาเล่นกลับมาเล่นบ้านมันไปเล่นบ้านมันเหมือนเดิมเฮ้ยไปเล่นบ้านมันเหมือนเดิมกลับมาเล่นบ้านมัน
แล้วเป็นเฮียบอลแล้วเป็นเฮียสัตว์ที่บอล บ้านกูนี่
มาเลยมาเล่น
มาเล่นหลังขวาบ้านเรา หลังขวาบ้านเรากลับมาให้หมด
มาเล่นบ้านมันมาทับโซนมันมาทับโซนบ้านมันให้หมดมาซุบบ้านมันให้หมด
ชุบชุบเราชุบมันหมดแล้วมันไม่ไหว
กลับไปหาเพื่อนนี้ชุบชุบเพื่อนนี้ชุบ
มันไม่ไหวสักนิดเดียว
มาลวง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเหี้ย
มันเมาหมัดมันเมาหมัดจัดเลยตอนเนี้ย
ไอ้นีออนนี่พวกเราเปล่าวะ
เฮ้ยปืนลงไปถือศพมาดิปืนลงไปถือศพสิ
ถือมาแล้วถือมาแล้วถือมาแล้ว
สวยไปต้าสวยไปต้า
ดึงเพื่อนหน่อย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 
พี่พี่พี่สายมีหลุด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 
อ้าวเฮียยิงผิดคนไอ้สัตว์ ขึ้นมาขึ้นมาน้อง
เลยน้อง
เที่ยงเที่ยง
พี่พี่พี่กลางไฟมันตื่นขึ้นมาแล้วพี่ชุบหน่อย
ปืนปืนมันหลุดออตี้มามา จุบเพื่อนออตี้ข้างหลังข้างหลังออตี้ข้างหลัง
ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์ยิงปืนดิยิงปืนดิฟาวเดอร์
ไม่ได้พี่ผมลุกไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงคุยกับเพื่อนเยอะคุยกับเพื่อนเยอะ
เดียวเลยตัวเดียวเลย
ปืนตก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  ปืนอยู่ซ้ายมือไอ้ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมึงฟังเสียงกูซ้ายฟังเสียงกู
ชุบไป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 
เพื่อนมึงอุ้มศพมันได้เพื่อนอุ้มศพมันได้แล้วอุ้มศพมัน อุ้มศพ
เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนก่อน ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์ชุบฟาวเดอร์มาชุบฟาวเดอร์มาชุบชุบเลยฟาวเดอร์มาชุบฟังพี่ฟาวเดอร์ฟาวเดอร์มาชุบ
มึงมึงเล่นเรื่อยๆมึงใจเย็นมึง
ฟาวเดอร์มึงชุบฟังพี่ ก็ชุบดิก็ชุบก็ชุบ
ไอ้เหี้ยบอลในตัวเยี่ยมหนีดิ
ฮัลโหลพี่มาเอาตัวปืนหน่อยตรง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ชีวิตมึงมีเปี้ยที่กบกูที่บอล
ถือศพมาถือศพมาคืนแล้วมันหมดแล้วหมดแล้ว มันล่วงไอ้ควายเฮีย เฮ้ยดึงเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมาเบลเบลดึงศพเพื่อนมาดึงศพเพื่อนมา ควายอย่างโง่ไอ้เฮีย
ได้ไม่เฮดมึงเออเพื่อนหมดแล้วได้ไม่เฮด
กูถามว่ามึงจะหนีไหมกูถามเนี่ยมึงจะหนีไหมสัตว์ โอ้กูล่วงกูหมดแต่บัฟ
หนีน้ำครัวอะไรสัตว์ไอ้สัตว์ฟ้าหนีน้ำครัวอะไร
มึงหนีเลยสัตว์มึงหนีทำไม
เฮ้ยมึงฟังกูแยกย้ายหอแยกย้ายหอ
เขาบอกใครใครใคร
บอกเพื่อนดิแยกย้ายไปหอ
พอแล้วพอแล้ว
กูได้ไอ้สายฟ้ากับพี่เกตอุ้มไป
ปล่อยมันปล่อยมันทำอะไรไม่ได้
โฟกัสตรงนี้ก่อนโฟกัสตรงนี้ก่อน
ไม่ไม่ใครใครเกิดใหม่เขาวอใครเกิดใหม่เขาวอใครเกิดใหม่เขาวอเขาวอบอกเพื่อนเขาวอ
เพื่อนมันไม่พออยู่แล้วคนเราน้อยกว่าไอ้ซีนฟังกู มันไม่พออยู่แล้วคนเราน้อยกว่ามัน
ตบมันเหลือคนเราน้อย
ศพมันเหลืออยู่แล้ว
ดูก็รู้
มึงถือใบติดตัวทุกศพถือให้ติดตัวทุกศพ
หมดแล้ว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 เอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไป
พาไปพาไป
ตัวนี้ไปอุ้ม
มีไหมมีไหมมีไหม
พาไปพา
คนน้อยกว่าดูก็รู้ว่าเหนียวกว่าเยอะ
ต้องพาต้องพาต้องพา
ควยยี่ที่กูต่อให้สองคนด้วยเนี่ยไอ้เฮียกะโหลกชิบหาย
บริการที่
ตายบอลนะตายบอลนะใครว่างมาเสาหน่อยใครว่างมาเสาหน่อยช่วยกูตามไปที่บอลหน่อย
เฮ้ยมึงไปห่อก่อนช่างมันช่างมันเลยไปห่อเลย
ลุยสัตว์ตัวมันไป เตะบอลเตะบอลเตะบอล
ไปไปไปชนเลยด้านหลังเนี่ย
เตะบอลเลย
ไม่ใช่ปืนบัมเลยไม่ใช่ปืนมันมึงบัมเลยนะมึงบัมมันเรื่อยๆเลยมึงบัมมันเรื่อยๆเลย
เฮ้ยมันตกมันตกมันตกปืนมันล่วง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 
ตกซ้าย
ตกซ้าย
เห็นตัวตกว่ามึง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 ไม่ต่อกับตัวตรงตัวตกดิ
ไม่ให้หมด
ตัวไปเรื่อยตัวไปเรื่อยนะ
เฮ้ยรวมตรงหินไอ้สัตว์รวมตรงหินเร็วรวมตรงหินรวมตรงหินเร็วไอ้สัตว์
ฝั่งซ้ายไอ้มาเทศหินฝั่งซ้ายมาถอดมาลงกันแล้วด้วยเร็วๆฟังกูจะมาเจ็บกูเนี่ย
สู้มันไปไอ้สัตว์
ลงลงเพื่อนไว้เป็นปั๊มเรื่อยไอ้ดีออนใครอะไม่เอาไปอะฟ้าปืนเหรอ
อย่านัวอย่านัวมากอย่านัวมากอย่านัวใจเย็น
ไปไปไปเล่นซ้ายขวาชุบเพื่อน
เข้าไป
เยอะๆเดี๋ยวมันเอส
ไหวด้วยเสียงมันแล้วสวยอุ้มมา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 
เข้ากับติ่งเขมรจึง
โอ้ยเหี้ย
สวยเหี้ยปีที่บอล
สวยเดี๋ยวมันสวยสัตว์สวย
ขวามือครับพี่
ไหวไหว
เล่นกับเพื่อนมันมาเล่นกับเพื่อนมาเล่นกับ
ชุบ
สวย
ชุบเยอะๆชุบเยอะๆชุบเยอะๆชุบเยอะ
ชุบด้วยชุบด้วย
ชุบชุบชุบ
อย่าอย่าเล่น
ชุบหน่อย
มันจะหมดมึงฟังกูมันจะหมด
ดันขึ้นมาเอ็มดันขึ้นมาเอ็มดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันมาเพื่อนอยู่ข้างในเพื่อนมาเลย
ได้ประเด็นชุบเพื่อนเอาศพมันไปสัตว์
มันจะไม่ไหว
เอ็มมาข้างหน้าเลยเอ็มมาข้างหน้า
ชุบอยู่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 
เฮ้ยมึงชุบหน่อยเอ็มดีมึงไม่เห็นคนเหรอ
ไปไปเล่นเลยเพื่อนไปเล่น
ยิงหน่อยครับ
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
พี่ปืนอยู่บ้านมัน
ลบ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 
นะกับตรงกลางกับตรงกลางกับตรงกลางกับ
เอ็มมีลืมชูเพื่อนเอ็มนี่ลืมชูเพื่อนพี่พี่
มึงลุยเลยดิวะในประเทศเอาเลย
มีตัวชุบข้างหลังตรงสังกะสี
เออได้ได้จัดการให้
วัดดิมึงเอาไอ้ตัวปิงนี่
เอาเดี๋ยวนี้มันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดไอ้บางกระเป๋าเพื่อนมึงจะหมดแล้วไอ้สัตว์ไอ้บางกระเป๋าเพื่อนมึงจะหมดแล้ว
นี่เป็นชุบเพื่อนนี่เป็นชุบเพื่อน
ในประเทศลุยสัตว์
ตายยี่โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ย
หมดแน่มันหมดแน่มันหมดแน่มึงเอาความมั่นใจมาจากไหนวะไอ้สัตว์สวยเพื่อนเอามันไปไอ้สัตว์ทำเชี่ยอะไร
กูอีโมสามสเก็ตเตอร์เข้ากูอีโมสามสเก็ตเตอร์
ตายไปดิสัตว์
เอาวอด้วยมึงฟังกูดีเพเขาวอเขาวอเขาวอมึงเงียบอย่าเพิ่งรับนะมึงอย่าเพิ่งรับมึงฟังเสียงกูมึงฟังเสียงกู มึงเข้าวอมึงหยุดฟังเขาวอ มึงว่าหมดไป
ไอ้ศพศพตรงนี้มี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 
เขาด้วยเฮ้ยมึงเลิกฟังเลิกหมดยัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ขึ้นรถตามมาดิอยู่ตรงตรงป้อมรถตรงป้อมรถตรงป้อมรถทะเล
เขาวอเขาวอเขาวอ
ตรงป้อมรถทะเลทรายมีสองตัวเร็ว
เช็ดตัวเองแล้วมึงออกเลยด่วน
ไปไปใครเสร็จแล้วออกเลยใครเสร็จแล้วออกเลย
เอาศพมันไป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 
เล่น
ไปไปเย็น
เอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไป เอาศพมันออกไปเร็วเอาศพมันออกไป
ไปอยู่ไหนต่อ
ออกไปเลย
ออกเลยใครได้ศพแล้วออกเลย
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ชมคลิปไปนะผมเป็นเกมที่พลิกไปพลิกมาแล้วก็รอจังหวะกันแบบสนุกมากเมื่อวานคือลุ้นกันแบบทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง เอฟ ซี ฝั่งเสียไม่ได้หรือว่าจะ Diamond Head คือมันมากๆเลยนะผมเมื่อวานใครติดตามฝั่งของ Diamond Head เนี่ยจะรู้เลยว่าจริงจังแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบจะเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าของก็เริ่มหมดแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าของที่เล่นเนี่ยมันมันจะมีเหลือพอที่จะเล่นจนจบแบบชิวๆหรือเปล่าเพราะว่าฝั่ง Diamond Head เองของก็เริ่มบางแล้วแต่ฝั่ง SMD ผมมองว่าน่าจะพอๆกันของก็ไม่ได้ฟูลขนาดนั้นทั้งสองแก๊งนะผมเพราะว่าเจอกันบ่อยพักกันแบบแป๊บเดียวมี story อีกแล้วนะผม ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าวันที่สี่นะผมว่าจะเป็นยังไงรูปเกมจะเป็นไงนะผมก็รอติดตามถ้ามีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะมาพูดถึง story สองแก๊งนี้เพื่อนได้ฟังกันต่อนะผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมถ้าผมพูดผิดเหตุการณ์อะไรอาจคลาดเคลื่อนไปเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ